สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องที่แบบทั้งน่าทึ่งแล้วก็ลึกลับมากๆเลยนะคะ มาคุยกัน
ครับผม
เรื่องของปราสาทคอรัลในฟลอริดานะคะ กับผู้ชายคนหนึ่งชื่อ Edward Leedskalnin เป็นผู้อพยพชาวลัตเวีย
ครับ
ที่ดูเหมือนว่าจะสร้างทั้งหมดเนี่ยขึ้นมาด้วยตัวคนเดียวเลยจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ ฟังดูไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็มาจากข้อเขียนของพันเอก Carrol A. Lake
อ้อครับ
ซึ่งท่านรวบรวมจากคำบอกเล่าของคนที่รู้จักคุณเอ็ดจริง ๆ เลย ในช่วงปี1950สค่ะ
ครับ เป็นข้อมูลจากคนที่ได้เจอได้สัมผัสโดยตรง
ใช่ค่ะ เอาล่ะค่ะ มาลองแกะรอยเรื่องนี้กันดีกว่า ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ พยายามทำความเข้าใจว่า ผู้ชายคนนี้เนี่ย เขาทำสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ทางวิศวกรรม ขนาดนี้ได้ยังไง
แล้วก็ทำไมใช่ไหมครับทำไมเขาถึงทำขนาดนั้น
ใช่เลยค่ะ เรื่องมันเริ่มประมาณปี 1918 นะคะ คุณเอ็ดมาถึงฟลอริดา สภาพตอนนั้นนี่คือดูไม่ค่อยดีเลยค่ะ
ครับ ได้ยินว่าป่วยด้วย
เป็นคนเงียบๆนะคะ เป็นมิตรฉลาด แต่แบบไม่ค่อยเล่าเรื่องตัวเองเท่าไหร่
เก็บตัวนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ ไม่บอกว่าตัวเองทำอะไรเป็นบ้าง บอกแค่ว่าเคยเป็นคนตัดไม้แล้วก็คนงานเหมืองประมาณนั้น
ซึ่งจุดนี้น่าสนใจนะครับ คือภาพลักษณ์ภายนอกกับสุขภาพที่ดูไม่ค่อยแข็งแรงของเขาเนี่ย มันขัดกับสิ่งที่เขาทำได้แบบ โอ้โห ยิ่งใหญ่มากในเวลาต่อมาเลย
จริงค่ะ แล้วเขาก็หาที่ดินอย่างจริงจังเลยนะคะ เลือกที่แบบมีการตรวจสอบความหนาของดินที่อยู่เหนือชั้นหินปะการังด้วยนะ
ละเอียดเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งตอนแรก ๆ ครอบครัวโมเซอร์เองก็ยังนึกไม่ออกเลยว่า เอ็ดมีความสามารถพิเศษอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า พอได้ที่ดินที่เขาเรียกว่า Ed's Place การก่อสร้างก็เริ่มขึ้นเลยค่ะ
ครับผม
ทีนี้ครอบครัวโมเซอร์ไปเจอคุณเอ็ดกำลังยกหินปะการังก้อนใหญ่ ๆ เลย บางก้อนนี่หนักเป็น 10 ตันได้เลยนะคะ
10 ตัน
ทำอยู่คนเดียวค่ะ ใช้แค่ขาตั้งสามขาง่าย ๆ เลยนะ กับโซ่ แล้วก็รอกธรรมดาธรรมดา
โอ้โห เครื่องมือง่ายมาก
ใช่ค่ะ พอถามว่าทำได้ยังไง คุณเอ็ดก็ตอบสั้นๆ แค่ว่า แค่ต้องรู้วิธี
อืม ลึกลับไปอีก
ที่น่าสังเกตอีกอย่างคือ หินพวกนั้นถูกตัดได้เรียบกริบเลยค่ะ ขนาดก็เป๊ะมากมาก
ถ้ามองในภาพรวมใหญ่ขึ้น เรื่องนี้มันชวนให้นึกถึงพวกปริศนาวิศวกรรมโบราณเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ อย่างพีระมิด
ครับ พวกพีระมิด สโตนเฮนจ์อะไรแบบนั้น ในแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย เขาก็มีการเปรียบเทียบว่า ความรู้ของคุณเอสอาจจะคล้ายกับความรู้ของคนโบราณที่มันหายไปแล้ว
อ๋อเหรอคะ
ครับ แม้แต่วิศวกรในยุคนั้นก็ยังทึ่งเลยนะครับว่า เขาทำได้ยังไงด้วยเครื่องมือง่าย ๆ แค่นั้น มันเหมือนกับ ท้าทายความเข้าใจเรื่องฟิสิกส์พื้นฐานเลย
แล้วมันก็มีเรื่องดราม่าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ เรื่อง Sweet 16 นะคะ
อ๋อ เรื่องความรักใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หลังจากสร้างบ้านตัวเองเสร็จ คุณเอ็ดก็เริ่มสร้างฐานรากสำหรับบ้านอีกหลัง เขาบอกว่าสร้างให้คนรักชื่อแอกเนส กอฟส์ที่เขาหวังว่าเธอจะตามมาจากลัตเวีย
ครับผม
แต่แล้วอยู่ๆงานก็หยุดชะงักไปเลยค่ะ คุณเอ็ดก็ดูเปลี่ยนไปเลย ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์มันจบลง เขาคงถูกบอกเลิกนะคะ
ครับ เหตุการณ์นี้ดูเหมือนจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะครับ เพราะหลังจากนั้นเนี่ยคุณเอ็ดก็หันไปทุ่มเทกับการแกะสลักหินเป็นรูปต่างๆ แทน
อ๋อเหรอคะ เป็นพวกเฟอร์นิเจอร์เหรอคะ
ใช่ครับ เป็นพวกเฟอร์นิเจอร์หิน อย่างเก้าอี้โยก โต๊ะรูปแผนที่ฟลอริดา รูปปั้นหมี3ตัวอะไรแบบนั้น แล้วก็เริ่มขุดบ่อน้ำ สร้างกำแพงเพิ่ม
เหมือนเอาความผิดหวังมาเป็นพลังสร้างสรรค์เหรอคะ
ใช่ครับ เหมือนกับว่าความผิดหวังส่วนตัวมันกลายเป็นแรงผลักดันให้สร้างอะไรที่มันยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีก แต่เป็นในรูปแบบที่ต่างออกไป
อืม แล้วต่อมาก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้เขาต้องย้ายที่ด้วยนะคะ เขาถูกทำร้ายที่ Ed's Place นะคะ
ครับ เลยตัดสินใจย้าย
ใช่ค่ะ ราวๆปี 1939 เขาก็เลยย้ายไปทางเหนืออีกประมาณ 10 ไมล์ไปยังที่ตั้งปัจจุบันของปราสาทคอรัลที่เราเห็นกันทุกวันนี้
แล้วที่น่าทึ่งคือการย้ายของนี่แหละครับ
ใช่เลย ที่เหลือเชื่อมากๆ คือ เขาย้ายเฟอร์นิเจอร์หินหนักๆทั้งหมดด้วยตัวเองค่ะ
ทั้งหมดเลยเหรอครับ
ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วทำตอนกลางคืนด้วยนะ คือเขาจ้างรถบรรทุกก็จริง แต่เป็นคนยกหินขึ้นลงรถเองทั้งหมด
คนเดียว
คนเดียวค่ะ มีเรื่องเล่าด้วยนะคะว่า คนขับรถบรรทุกนี่ทึ่งมาก ตอนเช้ามาเห็นคุณเอ็ดยกหินใหญ่ ๆ ลงจากรถคนเดียวได้ยังไง
โหไม่อยากจะเชื่อเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ โครงการใหม่นี้มันใหญ่กว่าเดิมมากเลยนะ ที่ดิน 10 เอเคอร์
ใหญ่มากค่ะ
และเขาล้อมกำแพงหินสูง 8 ฟุต รอบพื้นที่ประมาณ 3 เอเคอร์ หินบางก้อนนี่หนักถึง 30 ตัน
30 ตัน
ครับ ถ้าเทียบกันแล้ว หินที่คุณเอ็ดย้ายเนี่ยหนักกว่าน้ำหนักเฉลี่ยของหินที่ใช้สร้างมหาพีระมิดแห่งกีซ่าเสียอีกนะครับ
โห แล้วทั้งหมดนี่คือ
เขาทำคนเดียวครับ
ไม่น่าเชื่อจริง ๆ ค่ะ แล้วตัวหอคอยของปราสาทล่ะคะ อันนั้นก็สุดยอดเหมือนกัน
ใช่ครับ ตัวหอคอยสูง 2 ชั้น หนักรวมๆก็น่าจะ 243 ตันได้
โห
แล้วมีการยกหินหนัก 10 ตันขึ้นไปไว้ชั้นบนสุดที่สูงตั้ง 20 ฟุตน่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังคงทำตอนกลางคืนเป็นหลักเหมือนเดิม
ใช่ครับ ทำตอนกลางคืน
ตรงนี้แหละค่ะ ที่มันแบบ เหลือเชื่อมากๆว่าเขาทำได้ยังไงคนเดียว
แล้วก็มีอีกอย่างที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความแม่นยำทางวิศวกรรมของเขาเลย ก็คือประตูหินครับ
อ๋อ ประตูที่หมุนได้
ใช่ครับ โดยเฉพาะประตูบานที่หนัก 9 ตันนะคะ มันสมดุลเป๊ะมากขนาดที่ว่าใช้นิ้วเดียวผลักเปิดปิดได้เลย
สุดยอดเลยครับ
ความแม่นยำระดับนี้มันน่าทึ่งจริง ๆ ครับ คำถามสำคัญเลยคือ เขาคำนวณหาจุดศูนย์ถ่วงที่แม่นยำขนาดนั้น บนหินปะการัง ซึ่งมันมีรูพรุนไม่สม่ำเสมอเนี่ยได้ยังไง
นั่นสิคะ นี่เป็นเรื่องที่ยังไม่มีใครอธิบายได้ชัดเจนเลยจริง ๆ
ครับผม แล้วช่วงท้ายๆของชีวิตคุณเอสล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
ช่วงหลังๆ คุณเอ็ดเริ่มพูดถึงทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องแม่เหล็ก แล้วก็พลังงานคอสมิกอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ เขาสนใจเรื่องนี้ด้วยเหรอคะ
ครับเขาเคยตีพิมพ์เอกสารเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะ แต่ว่าน่าเสียดายที่บันทึกส่วนใหญ่ของเขาถูกไฟไหม้ไปซะก่อน
อ้าว เสียดายจังเลยค่ะ แล้วก็มีเรื่องที่เขาเคยถูก FBI สอบสวนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเหมือนจะมีข่าวลือแปลกๆ เกี่ยวกับตัวเขา แต่สุดท้ายก็เคลียร์ไปไม่มีอะไร
ส่วนนิสัยส่วนตัวเขาเป็นคนยังไงคะ
เท่าที่รู้คือเขาเป็นคนประหยัดมากๆครับ ชอบเด็กๆ แต่ก็มีมุมแปลกๆ เหมือนกัน
เช่นอะไรคะ
เช่นแบบใช้พัดไล่ยุงแทนที่จะตบ หรือว่าเก็บค่าเข้าชมปราสาทไม่เท่ากัน แล้วแต่ว่าชอบหรือไม่ชอบคนนั้น อะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ มีอย่างนี้ด้วย สุดท้ายคุณเอ็ดก็เสียชีวิตไปในปี 1951 นะคะ
ครับผม แล้วสุดท้ายความลึกลับมันก็ยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้เลยครับ
ยังไม่มีใครรู้ว่าเขาทำได้ยังไง
ใช่ครับ ไม่มีการค้นพบบันทึกที่อธิบายวิธีการเคลื่อนย้ายหินของเขาเลย เจอแต่เงินสดประมาณ 3,700 ดอลลาร์ที่เขาซ่อนไว้
คำถามที่ว่า ชายร่างเล็กๆ คนนี้ เอาชนะกฎฟิสิกส์ในการยกและเคลื่อนย้ายหินหนักเป็นพันๆตันได้อย่างไร ก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ครับ การที่มันไม่มีคำอธิบายนี้แล้วครับ ที่ทำให้เรื่องของเขายังคงน่าทึ่งอยู่เสมอ
สรุปแล้วนะคะ ปริศนาหลักๆก็คือ ชายร่างเล็กๆผอมบาง ที่ดูไม่น่าจะมีเรี่ยวแรงอะไรมากมายเลย กลับสามารถขุด เคลื่อนย้าย แล้วก็สร้างปราสาทหินปะการังขนาดมหึมา หนักรวมๆกันเป็นพันตันได้ด้วยตัวคนเดียว
ค่ะผม โดยใช้เทคนิคที่เราก็ไม่รู้ว่าคืออะไร แล้วส่วนใหญ่ก็ทำในเวลากลางคืนอีกต่างหาก ทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่คะเนี่ย
มันเป็นการผสมผสานที่น่าสนใจมากๆนะครับ ระหว่างข้อเท็จจริงที่เราพอจะรู้เกี่ยวกับชีวิตของเขา สิ่งปลูกสร้างที่มันก็ยังคงอยู่ให้เราเห็น กับสิ่งที่เราไม่รู้อย่างสิ้นเชิงเลย
ก็คือทำได้อย่างไร
ใช่ครับทำได้อย่างไร แล้วเขาไปเอาความรู้หรือวิธีการพวกนั้นมาจากไหนกันแน่
นั่นสิคะ ข้อคิดสุดท้ายที่เราอยากจะฝากไว้ก็คือ นอกเหนือความลับทางวิศวกรรมที่อาจจะหายไปแล้วเนี่ย เรื่องราวความทุ่มเทแบบโดดเดี่ยวมากๆ ของคุณ Ed Leedskalnin มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับศักยภาพที่อาจจะซ่อนอยู่ในตัวมนุษย์เราบ้างไหมคะ
ครับ แล้วก็พลังของความมุ่งมั่นที่มันแน่วแน่มาก
ใช่ค่ะ แม้ว่าแรงผลักดันนั้นอาจจะมาจากความเจ็บปวดหรือความผิดหวังก็ตาม ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะ
ๆ น่าคิดมาก ๆ ครับ